สวัสดีนะคะพบกับแต้วแล้วก็ Red Lips Telling นะคะ คลิปในวันนี้นะคะเราจะมากันในคลิปดวงราย 3 เดือนนะคะ ประจำเดือนมกราคมกุมภามีนาคมนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีมีนนะคะ ก็ลืมบอกไปเนาะสำหรับปี 2567 นะ อันนี้จะเป็นไตรมาสแรกนะคะที่แต้วเริ่มอ่านเนาะสำหรับชาวราศีมีนนะคะ ก็คุณอยู่ในลำดับที่ 3 นะคะในการอัดคลิปนะ 12 ราศีนะของแต้วนะคะซึ่งราศีมีนในช่วงของ 3 เดือนที่แล้วเนาะคุณมียอดวิวนะคะอยู่ในลำดับที่ 3 นะคะยินดีด้วยนะคะก็เลยได้อ่านไพ่คุณเนี่ยเป็นลำดับที่ 3 นะคะจาก 12 ราศีนะคะ ขอบพระคุณนะFC นะคะแฟนคลับนะชาวราศีมีนด้วยนะที่ติดตามกันนะคะ เรามาดูกันนะว่า3 เดือนนี้นะคะ3 เดือนแรกของปี 2567 จะมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะ วิธีการอ่านในคลิปนี้นะก็จะอ่านโดยอ่านภาพรวมของชีวิตของคุณกันก่อนนะว่าช่วง 3 เดือนนี้จะเกิดเรื่องราวประมาณไหนขึ้นกับชีวิตคุณบ้างนะคะแล้วก็แยกย่อยไปในเรื่องของการงานการเงินแล้วก็ความรักนะคะ ส่วนวันที่เนี่ยที่ใช้นะคะก็จะ ให้ไว้ทั้งโหราศาสตร์ไทยแล้วก็ตะวันตกนะคะซึ่งคุณสามารถที่จะดูได้แล้วแต่ความเชื่อของคุณเลยเนาะได้ทั้ง2แบบเลยนะคะ หรือบางคนที่อยากจะดูตามลัคนาก็ได้นะลัคนาก็คือเวลาตกฟากนะทั้งโหราศาสตร์ไทยหรือว่าโหราศาสตร์ตะวันตกก็ได้เช่นเดียวกันนะคะอันนี้ปล่อยฟรีสำหรับทุกท่านเลยนะคะ โอเคทีนี้เรามาดูกันนะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามารับชมรับฟังนะต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะต้องมี Facebook Fanpage นะชื่อว่า Red Lips Telling นะใครที่ติดตามกันใน YouTube แล้วก็ฝากติดตามกันใน Facebook ด้วยนะคะหรือว่าถ้าใครอยากจะสนับสนุนช่องนะสามารถกด Super Thanks หรือว่าขอบคุณได้ที่ด้านใต้คลิปนะถ้าคุณรับชมผ่านทาง YouTube นะคะหรือถ้าคุณรับชมผ่านทาง Facebook ก็สามารถกดส่งดาวได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะขอบพระคุณทุกๆการสนับสนุนนะกำลังใจดีๆแล้วก็คอมเมนต์น่ารักที่มีให้กันเสมอมาเลยนะขอบคุณจริงๆจากใจนะคะ โอเคเรามาเริ่มกันเลยนะสำหรับชาวลัคนาราศีมีนนะดวงราย3เดือนของคุณนะ พลังงานภาพรวมชีวิตคุณกันก่อนนะใบแรกเลยนะ Nine of Swords นะคะ ไพ่จะเยอะประมาณนึงเลยนะคะเดี๋ยวขออนุญาตเล็ง <laughs> ก่อนนะคะขออนุญาตเล็งก่อนสักนิดหนึ่งนะPage of Cups นะคะ แล้วคือท็อปโต๊ะเนี่ยเป็นไม้เนาะแล้วก็ไพ่เนี่ยเขาก็หมุนไปหมุนมานะคะแต่ไม่เป็นไรนะ The Hierophant นะฮะ ก็คือทำให้แต้วต้องแบบเล็งเยอะกว่าเดิมนะ <laughs> แล้วก็ถัดมานะฮะ Two of Wands นะฮะอันนี้เป็นตำแหน่งของอดีต แล้วก็ต้องวางไพ่อย่างไรให้คุณมองเห็นหน้าไพ่แล้วก็ชื่อด้วยนะคะ Queen of Swords นะ ยังไงต่อ King of Wands นะทำไมไพ่คนเยอะจังนะคะ ไพ่คนเยอะจังเลย โอเคทีนี้เรามาดูกันต่อเห็นไหมหมุน <laughs> ไพ่หมุนอีกแล้วนะคะขออนุญาตวางนะการงานการเงินความรักนะฮะ การงานการเงิน ความรักนะฮะโอเคนะ เริ่มเลยฮะ การงานนะ Three of Pentacles นะพลังงานเริ่มต้นดีมากนะ ถัดมานะคะ Page of Cups นะฮะ แล้วก็ถัดมานะคะ The Star นะคะ มันแอบนูดนิดหน่อยนะคะก็ขออนุญาตวางตรงนี้เลยก็แล้วกันจะได้แบบเซ็นเซอร์ไว้เลยนะคะ ไม่ได้เลยนะ YouTube เนี่ยไม่ได้เลยนะคะคลิปติดเหลืองทันทีแล้วคุณจะไม่เห็นนะคะคลิปนี้นะ แล้วก็พลังงานของการเงินนะเป็นไพ่ Empress นะขออนุญาตวางไปก่อนนะคะไพ่มันอาจจะทับกันอยู่เดี๋ยวไปจัดทีหลังเนาะ The Star นะคะ Six of Wands โอเคนะฮะแล้วก็ เรื่องของความรักนะฮะโอ้ Nine of Pentacles นะ ดูแบบสวยเลิศอะสวยเลิศเชิดหยิ่งอะชาวราศีมีนนะสวยเลิศเชิดหยิ่งนะคะ The Fool นะคะ แล้วก็Empress นะคุณได้ Double Empress เลยนะราศี มีนนะคะคุณได้ Double Empress ใบนี้แล้วก็ใบนี้เนี่ย อุดมสมบูรณ์เวอร์นะ ความรักบอกอะไรนะ Calling in your soulmate ใครยังโสดจงเรียกหานะ soulmate ของคุณนะคะ codependency นะฮะ โอเค แล้วก็ หมายเลข41ใครบางคนกำลังจะแบบว่าเอ้ยตั้งโรงงานใหม่หรือเปล่าเนี่ยนะ ทำไมดูรวยจังเลยนะคะราศีธนูนะโอ้ระวังสุขภาพด้วยนะ โอเคค่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกัน ค่ะชาวลัคนาราศีมีนนะคะดวงราย 3 เดือนของคุณนะคะประจำเดือนมกราคมกุมภาแล้วก็มีนาคมนะปี 2567 นะเรามาดูกันนะเริ่มฝั่งซ้ายก่อนเลยนะภาพรวมชีวิตของคุณในช่วง 3 เดือนนี้นะคะจะเกิดเรื่องราวอะไรขึ้นกับคุณบ้างนะโอ้ที่เราเห็นตอนแรกเลยตอนที่เปิดไพ่ออกมาเนี่ยโอ้ไพ่คนเยอะมากนะคะโอ้นั่นแปลว่าช่วง 3 เดือนนี้นะน่าจะเป็นช่วงที่คุณได้พบปะพบเจอผู้คนมากมายเนาะอาจจะเป็น connection ใหม่ๆที่กำลังจะเข้ามาหรือว่าถ้าไพ่พลังงานบุคคลขึ้นมารอบๆตัวคุณนั้นแปลว่าคนเหล่านี้นะมีความสำคัญบางอย่างนะคะหรือมีบทบาทบางอย่างกับชีวิตคุณในช่วง 3 เดือนนี้นะคุณต้องลองสังเกตนะคนที่เข้ามาในชีวิตในช่วง 3 เดือนนี้นะคะแต่เห็นพลังงานแล้วแหละว่าเข้ามาเยอะจริงๆนะคะอาจจะเป็นใครก็ได้เนาะเดี๋ยวเรามาดูกันนะ Nine of Swords เนี่ยเป็นพลังงานตัวตนของคุณในช่วง 3 เดือนนี้นะพลังงานของคนที่เขาเรียกว่า สู้ไม่ถอยนะคะมีเป้าหมายในการใช้ชีวิตเป้าหมายมีไว้พุ่งชนนะคะถ้าตั้งเป้าหมายปุ๊บเนี่ยคุณพร้อมที่จะทำมันให้สำเร็จอะอย่างไม่ย่อท้อนะคะพลังงานใน of Swords เป็นพลังงานของคนที่แก้ปัญหาเก่งนะอาจจะมีเรื่องราวของปัญหาหรือว่าความท้าทายบางอย่างเข้ามาในช่วง 3 เดือนนี้เนาะพลังงานของคนถือดาบเนี่ยนะคะแต่ว่าพลังงานของคุณเนี่ยไม่ย่อท้อที่จะแก้ปัญหาให้สำเร็จนะคะเป็นความรู้สึกของแต้วก็คือเป็นพลังงานของการเดินทางด้วยนะสำหรับ Nine of Swords นะคะคุณอาจจะได้เดินทางเยอะหรือว่ามีการเดินทางแบบกระทันหันเข้ามาในช่วง 3 เดือนนี้นะเป็นพลังงานของความคล่องแคล่วว่องไวนะคะพร้อมเผชิญหน้าเนาะพร้อมสู้เนาะไม่ว่าคุณทำงานอยู่ในลักษณะแบบไหนก็ตามนะคะenergy กระตือรือร้นดีมากๆในช่วง 3 เดือนนี้นะ ในส่วนของอันนี้เป็น ในเรื่องของอดีตเนาะเดี๋ยวขออนุญาตดูเนาะน่าจะเป็น Two of Wands นะ สองไม้นะคะเหมือนก่อนหน้านี้นะคะคุณได้รับโอกาสบางอย่างหรือว่าคุณมองหาโอกาสบางอย่างที่เกี่ยวกับในเรื่องงานมาเนาะหรือบางท่านกำลังได้รับโอกาสบางอย่างก็ได้เนาะสิ่งที่คุณเป็น Nine of Swords ตอนนี้นะ มันอาจจะเป็นเพราะอดีตของคุณเนี่ยเพิ่งได้รับโอกาสบางอย่างที่เกี่ยวกับในเรื่องของงานเข้ามานะหรือว่า อย่างเช่นคุณอาจจะมีรายอาชีพที่2เกิดขึ้นนะตั้งแต่ก่อนหน้านี้นะทำให้แบบในช่วงปัจจุบันคุณค่อนข้างที่จะต้องแบบเหมือนหารายได้หรือว่ามีพลังงานของความสู้อ่ะในการที่จะทำเนาะกระตือรือร้นในการทำนู่นทำนี่นะของตัวเองนะตามเป้าหมายของตัวเองนะแบบนั้นนะเหมือนต้องได้รับโอกาสอะไรบางอย่างเข้ามาหรือว่าคุณเจอโอกาสใดๆก็ตามนะที่เกี่ยวกับในเรื่องงานหรือว่าการเพิ่มพูนรายได้เพิ่มพูนทรัพย์สินนะคะ หรือว่ามีการวางแผนนะคะในเรื่องของงานนะหรือว่าในเรื่องของชีวิตมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วนะคะตอนนี้เป็นช่วงของการลงมือทำเนาะตามเป้าหมายหรือว่าสิ่งที่คุณได้วางแผนเอาไว้อารมณ์นั้นนะทีนี้สิ่งที่ต้องมองเห็นนะจะเกิดขึ้นนะคะสิ่งสำคัญที่จะเกิดขึ้นนะ Page of Cups ขึ้นมาแล้วก็ The Hierophant นะ มองว่าในช่วง3เดือนนี้นะคุณน่าจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆอย่างแน่นอนนะคะชาว ลัคนาราศีมีนนะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในที่นี้เนี่ย Page of Cups เนี่ยอาจจะหมายถึงความรักครั้งใหม่เนาะหรือว่าเป็นงานใหม่ก็ได้แต่ว่าเป็นงานใหม่ในเชิงของงานที่คุณรักอะ เป็นงานที่คุณชอบคุณรักเป็นงานที่คุณอยากทำมานานอะไรแบบนี้นะหรือบางคนก็คือมีการเริ่มต้นการเรียนรู้สิ่งใหม่ก็ได้นะที่แบบเกิดจากความรู้สึกชอบของคุณเนาะหรือเริ่มต้นทำงานอดิเรกใหม่ๆอย่างเช่นเริ่มไปเรียนวาดรูปเริ่มอะไรที่มันเกี่ยวกับศิลปะค่ะ Page of Cups นะเป็นทำนองนั้นนะคะหรือเป็นพลังงานของลูกของคุณก็ได้ถ้าคุณมีลูกนะคุณอาจจะเกี่ยวข้องกับลูกของคุณเยอะในช่วงเวลานี้นะเพราะไพ่เพจเป็นไพ่บุคคลนะคะ เกี่ยวข้องกับลูกเยอะหรือว่าต้องดูแลลูกเยอะนะให้ความสำคัญกับลูกเป็นพิเศษในช่วง3เดือนนี้ก็ได้นะคะ ประมาณนี้นะดูมีความสัมพันธ์กับ เด็กอะค่ะในช่วง3เดือนนี้นะไพ่เพจเนี่ยนะ The Hierophant ขึ้นมาด้วยนะคะอันนี้ต้องรับรู้ถึงพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะอาจจะหมายถึงว่าช่วงเวลานี้คุณเกี่ยวข้องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าคุณอาจจะไปขอพร <laughs> เข้าวัดทำบุญปฏิบัติธรรมเยอะในช่วงเวลานี้นะบอกประมาณนี้ก็ได้นะคะหรือว่าเป็นการศึกษาหาความรู้ลงลึกในรายละเอียดในเรื่องบางเรื่องที่คุณสนใจเนาะหรือบางท่านก็คือมีลักษณะของคนที่เข้ามาเป็นที่ปรึกษาให้กับชีวิตหรือคุณจะเจอคนที่แบบเหมือนเป็นโค้ชเป็น guideline เป็นที่ปรึกษาให้กับคุณนะคะ ในชีวิตของคุณอะเป็นพลังงาน Hierophant นะคะ เหมือนจะเจอคนดีๆอะรายล้อมรอบตัวคุณในช่วงเวลานี้นะความรู้สึกของแต้วนะคะ หรือว่าไพ่อาจจะกำลังบอกว่าแนะนำถ้าคุณไม่ได้ทำบุญบ่อยเนาะไพ่ใบนี้ขึ้นมานั่นแนะนำให้คุณไปทำบุญให้มากขึ้นในช่วงเวลานี้ก็ได้นะคะ3เดือนนี้จะช่วยปรับพลังงานของคุณหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรอะส่งเสริมชีวิตคุณให้ดีขึ้นแล้วก็เติบโตก้าวหน้าได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นอารมณ์นั้นนะคะ ทีนี้ Queen of Swords นะตำแหน่งของความคิดของคุณนะโอ้คุณคิดใหญ่นะคะคิดใหญ่คิดใหญ่นี่เป็นสิ่งที่ดีมากๆนะคะต้องบอกก่อนเลยนะชาวราศีมีนนะแต้วแนะนำหนังสือที่ชื่อว่าคิดใหญ่ไม่คิดเล็กนะหนังสือไม่ได้อยู่แถวนี้นะคะ <laughs> ขี้เกียจไปหยิบ หนังสือชื่อ Thinking of อะไรนะThinking of Big อะไรสักอย่างนั่นแหละคิดใหญ่ไม่คิดเล็กนะคะชื่อภาษาไทยนะประมาณนั้นนะคะ ก็ต้องให้รายละเอียดไว้ที่ด้านใต้คลิปก็แล้วกันนะคะลองไปหาอ่านดูเนาะเนี่ยอันนี้เป็นทัศนคติของคุณในช่วง3เดือนนี้เลยนะคุณต้องการที่จะประสบความสำเร็จหรือว่าก้าวไปข้างหน้าหรือว่าเติบโตไปอีกขั้นหนึ่งอะสำหรับชีวิตของคุณเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานก็ดีบางคนอาจจะกำลังคิดว่าเอ้ยอยากเลื่อนขั้นให้ได้ภายใน3เดือนนี้อะไรอย่างเงี้ยหรือบางคนทำธุรกิจส่วนตัวก็เอ้ยเราจะต้องขยายสาขาให้ได้เพิ่มใน3เดือนนี้อะไรก็ว่าไปนะคะเนี่ยมีความคิดใหญ่อยู่ในตัวคุณนะจาก Nine of Swords อยากจะเป็น Queen of Swords นึกออกไหมนะคะดังนั้นก็ทำตามเป้าหมายของคุณเห็นพลังงานของความมุ่งมั่นในตัวคุณที่แบบเต็มเปี่ยมมากๆเลยชาวราศีมีนนะคะดังนั้นก็คิดอะไรก็ลงมือทำอย่างเต็มที่นะในสิ่งที่คุณวางแผนเอาไว้นะแล้วก็อนาคตอันใกล้นะดูเหมือนคุณจะได้เป็นด้วยนะคะ King of Wands เนี่ยอาจจะหมายถึง ตัวตนของคุณก็ได้นะ หรือคนที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณในอนาคตอันใกล้ก็ได้นะคะ King of Wands นะตีความได้หลายความหมายมากๆเลยนะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนสมมติว่าเป็นคนอื่นเนาะ King of Wands อาจจะนำพาโอกาสบางอย่างเข้ามาให้กับชีวิตคุณ King of Wands อาจจะหมายถึงเจ้านายใหม่ของคุณก็ได้นะ หรือ ลูกค้าใหม่ของคุณก็ได้นะคนที่คุณจะต้องไปดีลด้วยก็ได้ หรืออาจจะหมายถึงตัวคุณในอนาคตอันใกล้ก็ได้นะ ที่ใครบางคนคาดหวังที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องงาน หรือว่าอยากจะได้รับการโปรโมทเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งคุณจะได้รับนะคะ เพราะว่าจากพลังงานตัวตนของคุณเป็นไพ่ Knight of Swords เนี่ยกลายเป็นไพ่ King of Wands เนี่ยนะถ้ามันหมายถึงตัวคุณในอนาคตอันใกล้นะ คุณจะได้รับการโปรโมทเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเนาะหรือว่าอยู่ในจุดที่กำลังจะเป็นหัวหน้าคนแล้วนะคะ ในระยะเวลาอันใกล้นี้นะคะ ยินดีด้วยนะคะซึ่งต้องมองว่าไพ่มันส่งเสริมกันมากๆเลย Hierophant เนี่ยอาจจะหมายถึงแบบ พลังงานของความมั่นคงอะในชีวิตของคุณในการทำงานของคุณก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะ พลังงานมาดีเนาะแต่ว่าอย่างแรกอย่างที่ต้องบอกตอนแรกเลยนะคุณน่าจะได้เจอคนเยอะนะคะ ดังนั้นก็ลองเก็บเกี่ยวประสบการณ์นะแล้วก็คัดกรองผู้คนที่เข้ามาในชีวิตในช่วง3เดือนนี้นะคุณจะเจอทั้งคนดีแล้วก็ไม่ดีนั่นแหละนะแต่ว่าพลังงานไพ่เนี่ยต้องไม่ได้รู้สึกว่ามี จริงๆจริงๆไม่มีไพ่เสียนะจริงๆไม่มีไพ่เสียที่ชัดเจนขนาดนั้นนะคะดังนั้นเลยแอบรู้สึกว่าคุณมีโอกาสจะได้เจอคนดีๆ หรือ connection ใหม่ๆดีๆเข้ามาในชีวิตในช่วง3เดือนนี้ดังนั้น คัดกรองให้ดีๆว่าใครควรที่จะคบประมาณไหนลักษณะไหนระดับไหนอะไรแบบนี้นะคะมีเกณฑ์ที่จะได้เจอคนที่แบบสามารถที่จะมาทำงานร่วมกันได้อารมณ์ประมาณนั้นนะ แล้วก็ถัดมานะคะขอ แยกย่อยไปในเรื่องของการงานเนาะคุณได้ Three of Pentacles นะ Page of Cups แล้วก็ The Star ชาวราศีมีนนะคะ ในช่วงเดือนมกราคมเนาะเนี่ยคุณมีเกณฑ์จะต้องไปประชุมหารือนะคะ อบรมหรือว่า ทำงานร่วมกันกับผู้อื่น มีการแบบ เขาเรียกว่ารวมกลุ่มกันทำงานนะทำโปรเจกต์ทำงานทำอะไรบางอย่างนะนั่นแปลว่าคุณอาจจะได้เจอ connection ใหม่ๆนะช่วงเดือนมกราคมนะคะ อย่างแน่นอนอันนี้ไม่ว่าจะเป็นสถานะไหนก็ตาม ไม่ว่าคุณจะเป็นฟรีแลนซ์ไม่ว่าคุณจะทำงานประจำไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ มีเกณฑ์ co งานคุยงานเกิดขึ้นแน่นอนนะคะนำพาโปรเจกต์เข้ามาอะไรแบบนี้นะเริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่กับใครบางคนอะไรแบบนี้นะคะ จะเกิดขึ้นในช่วงเดือนมกราคมนะเหมือนจะได้ทีมเวิร์กที่ดีถ้าใครรอคอยในเรื่องของทีมเวิร์กนะจะเจอทีมเวิร์กที่ดีนะคะในช่วงของเดือนมกราคมประมาณนี้นะก็อย่างที่บอกว่าคุณจะเจอคนเยอะมากเลยนะช่วง3เดือนเนี้ยนะคะ ซึ่งโดดเด่นที่สุดคือเดือนมกราคมนะถ้าเป็นเรื่องงานนะการเจอคนนะคะใหม่ๆเข้ามาเนาะนะคะแล้วก็ ถ้าหากคุณ เป็นฟรีแลนซ์หรือว่าทำธุรกิจส่วนตัวนะคะคุณจะได้โปรเจกต์ใหม่ๆนะช่วงเดือนมกราคมอย่างแน่นอนนะคะ มีโอกาสในการเริ่มต้นทำงานเนี่ยสำหรับฟรีแลนซ์หรือว่าคนที่ทำงานธุรกิจส่วนตัวเนี่ย เริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ๆในเดือนกุมภาพันธ์นะ Page of Cups อาจจะเป็นโปรเจกต์ที่คุณไม่ค่อยมีความรู้กับมันมาก่อนอาจจะต้องเรียนรู้อะไรเยอะนะคะ แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ทำให้คุณจะได้พัฒนาตัวเองเนาะไปในตัวเนาะสำหรับคนเป็นฟรีแลนซ์หรือว่าทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ หรือ Page of Cups อาจจะเป็นพลังงานของคุณ คุณอาจจะมีไอเดียอะไรใหม่ๆก็ได้เนาะ มีไอเดียผุดขึ้นมาในการที่จะทำให้ธุรกิจหรืองานของตัวคุณเองเนี่ยพัฒนาหรือว่าก้าวหน้าขึ้น ไอเดียใหม่ๆ คือไพ่ Page of Cups เนี่ยเขาแนะนำให้คุณเชื่อในสัญชาตญาณภายในของคุณนะคะว่าเอ้ยคุณอยากจะทำสิ่งนี้ เอ้ยคุณรู้สึกว่าเอ้ยสิ่งนี้มันน่าจะทำให้กิจการของคุณเติบโตก้าวหน้า ขอให้เชื่อสัญชาตญาณของตัวเองในการตัดสินใจนะในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ส่วนเดือนมีนาคมนะคะ คนที่ทำธุรกิจส่วนตัวกับคนทำฟรีแลนซ์นะ The Star เป็นไพ่ของการเริ่มต้นใหม่นะ เริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ก็ได้ หรือคุณอาจจะมีเป้าหมายใหม่ความหวังใหม่กับธุรกิจหรือว่างานของคุณ อย่างเช่น คนทำธุรกิจส่วนตัวคุณอาจจะมีเป้าหมายว่าเฮ้ยแบบ เราจะต้องทำให้สำเร็จอย่างเช่น เอ้ย เราต้องมีแบบเป้าหมายในการขายให้ได้10 ล้านในปีนี้อะไรเงี้ย <laughs> ประมาณนี้นะคะ มันจะเกิดเป้าหมายใหม่ passion แรงบันดาลใจใหม่ๆ จะเกิดขึ้นในช่วงเดือน 3 นะ คนที่ทำงานฟรีแลนซ์กับคนทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยลองดูนะคะ <laughs> เนี่ยเป้าหมายเนี่ยมันอาจจะทำให้คุณแบบกระตือรือร้นมากขึ้นในการทำงานหรือว่าหาวิธีการใหม่ๆประมาณนี้นะคะแต่เอาเป็นว่าการงานเนี่ยดีมาก ทั้ง 3 เดือนเลยนะคะทีนี้ถ้าสำหรับคนทำงานประจำเนาะเดือนแรกนะมกราคมเนาะมีเกณฑ์จะได้พบปะพบเจอผู้คนนะจำนวนมากคนอาจจะต้องไปประชุมไปเจอลูกค้าไปอะไรอย่างงี้นะพบเจอผู้คนจำนวนมากนะคะจากพลังงานไพ่นี้แล้วก็ใบนี้นะแล้วก็ส่วนในเดือนกุมภาพันธ์คุณน่าจะต้องยุ่งในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับลูกน้องหรือว่าเด็กในความควบคุมของคุณอาจจะเป็นลูกน้องคุณนั่นแหละนะคะ สอนงานใดๆแต่ว่าคนคนนี้เนี่ยมีเขาเรียกว่าเป็นงานนะเด็ก ลูกน้องที่เข้ามาใหม่ของคุณนะถ้าเข้ามาในเดือนกุมภาพันธ์นะมีความเป็นงานมีความเชื่อฟังนะคุณสามารถสอนเขาได้ง่ายเลยนะแบบบางคนอาจจะกำลังปั้นลูกน้องอยู่อะไรแบบนี้นะ <laughs> ประมาณนี้นะคะหรือว่าไพ่กำลังจะบอกว่าให้คุณใช้สัญชาตญาณในการตัดสินใจในเนื้องานของคุณนะคะถ้าต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างที่มีความสำคัญเนาะเชื่อมั่นในสัญชาตญาณของตัวเองสำหรับคนทำงานประจำนะคะ แล้วก็ใบสุดท้ายเนี่ยเดือนมีนาคมนะ The Star นะคนทำงานประจำเนี่ยบอกเลยว่าคุณอาจจะได้เริ่มต้นทำโปรเจกต์งานใหม่ๆหรือว่ามีความท้าทายในงานบางอย่างเกิดขึ้นนะคะแต่ว่าการท้าทายนี้จะพัฒนาในอาชีพการงานของคุณเลยแหละนะหรือบางคนอาจจะเขาเรียกว่ามีชื่อเสียงโด่งดังในสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ก็ได้นะ อย่างเช่นได้รับการยอมรับโปรเจกต์ที่คุณทำประสบความสำเร็จแล้วก็ได้รับการยอมรับจากเพื่อนร่วมงานจะเกิดขึ้นในเดือนมีนาคมนะคะ หรือคนที่เป็นทำฟรีแลนซ์ก็ตามแต่หรือว่าทำธุรกิจส่วนตัวก็แล้วแต่นะบางคนจะมีชื่อเสียงนะหรือว่าเอ้ยสินค้าที่คุณขายเนี่ยแบบโอ้ขายดีมากจนแบบดังมากจนแบบว่าได้รับการบอกต่อทำให้แบบเฮ้ยคุณต้องมาขยับขยายธุรกิจหรืองานของคุณอารมณ์นั้นหรือคนเป็นฟรีแลนซ์คุณทำงานดีจนกระทั่งแบบลูกค้าบอกต่อจนแบบมีคนเข้ามาเยอะมากเลยอ่ะช่วงเดือนมีนาคมนี้ต้องเห็นว่าโอกาสใหม่ๆเนี่ยเข้ามาหาคุณเนี่ยเต็มที่เลยนะดังนั้นก็อ้าแขนรับแล้วก็ทำให้ดีๆนะคะ The Star มีโอกาสมีชื่อเสียงมากๆเลยไม่ว่าคุณจะอยู่ในสายงานอะไรนะ โอเคถัดมาในเรื่องของการเงินนะคะการเงินคุณได้ไพ่ The Empress The Star แล้วก็Six of Wands นะคะ อ่ะการเงินของชาวราศีมีนนะโอ้ บอกเลยว่าการเงิน flow มากนะช่วง3เดือนนี้คุณไม่ต้องห่วงอะไรเลยแต่ว่าพอไม่ใช่ว่าถ้าบอกว่าไม่ต้องห่วงอะไรนี้คุณก็ใช้แบบ ใช้ไปเรื่อยอย่างนี้ไม่ได้นะคะคุณต้องมีหลักมีฐานในการเก็บเงินแล้วก็มีการวางแผนการเงินที่ดีด้วยนะคะต้องเห็นพลังงานของการเงินที่เข้ามาแบบ flow เนาะมีเงินใช้มีเงินกินมีเงินใช้นะคะ The Empress เนี่ยเป็นพลังงานที่แบบว่าคือแบบ ใช้คำว่าอะไรอ่ะมีเงินมีกินมีใช้นั่งกินนอนกินอ่ะจึงใช้คำนั้นก็ได้นะนั่งกินนอนกินนะอยู่ในจุดที่สุขสบายในการใช้เงินนะคะ นึกอยากได้เงินก็มีเงินมาให้ใช้เนาะ manifest เก่งด้วยนะคะหรือบางคนอาจจะได้เงินมาจากธุรกิจส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างเยอะนะหรือบางคนได้รับการสนับสนุนทางการเงินจากคุณแม่ก็ได้ The Empress อาจจะหมายถึงแม่ของคุณก็ได้ถ้าไม่ใช่ตัวคุณก็อาจจะหมายถึงแม่ของคุณนะคะ อารมณ์นั้นนะคะ หรือบางคนถ้า advance กว่านั้นบางคนตั้งครรภ์นะคะถ้ารอคอยลูกน้อยนะบางคนตั้งครรภ์แล้วก็มีโชคลาภจากลูกน้อยนะอารมณ์ประมาณนี้ก็ได้นะคะ <laughs> อ่านให้แหวกเลยนะมีโชคลาภจากลูกน้อยก็ได้นะคะ วันเกิดลูกน้ำหนักเกิดลูกถ้าใครแบบว่าเอ้ยแบบคลอดลูกเดือนนี้อะไรอย่างเงี้ยนะใช้เงินไปกับลูกอะไรแบบนั้นหรือว่าลูกนำพาโอกาสทางด้านการเงินบางอย่างมาให้ก็ได้นะคะ ประมาณนี้นะคะแล้วก็ในส่วนของเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยการเงินของคุณนะก็โฟลว์ดีเหมือนกันนะคะ มีโอกาสได้เงินได้โชคหรือว่าจากการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆหรือว่าคุณอาจจะกำลังคิดนะโปรเจกต์ใหม่ๆการเริ่มต้นใหม่เนี่ยจะนำพามาซึ่งการเงินที่ดีนะถ้าคุณได้เริ่มต้นใหม่ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะคะไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์กิจการงานใหม่อะไรบางอย่างเนาะนะคะ คือเป็นไพ่พลังงานของคนที่แบบ การเงินดีอะเอาเป็นว่า3เดือนนี้นะคะ Six of Wands ใบสุดท้ายเดือนมีนาคมเนาะชาวราศีมีนนะ การเงินของคุณนะคะจะมาจากสิ่งที่คุณรอคอยมาเป็นระยะเวลานาน <laughs> อย่างเช่นบางคนลงทุนหุ้นไปอะไรอย่างนี้คุณอาจจะลงทุนไปแต่ปลายปีที่แล้วเนาะแล้วมันเพิ่งแบบเห็นกำไรในช่วงของเดือนมีนาคมปี 2567 อะไรแบบนี้เนาะมันเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งที่คุณลงทุนไปเมื่อก่อนอันเนี้ยแต่มันอาจจะยังไม่ได้ให้ผลนะในช่วงก่อนหน้านี้เนาะแต่มันมาออกดอกออกผลในช่วงของเดือนมีนาคมอะประมาณนั้นนะคะหรือบางคนเก็งกำไรในหุ้นหรือว่าซื้อกองทุนหรือคริปโตเคอเรนซีไม่รู้แหละนะอันนี้ไม่ได้แบบบอก <laughs> เป็นนัยยะนะไม่ได้ใบ้นะคะ ก็อันนี้ลองดูนะคะอะไรบางอย่างที่คุณลงทุนไปก่อนหน้านี้จะได้รับผลกำไรตอบแทนเนาะในช่วงเดือนมีนาคมนะคะประมาณนี้นะ เอาเป็นว่าถ้าคุณไม่เข้าสถานะไหนเลยที่ต้องพูดไปเมื่อสักครู่การเงินในช่วง3เดือนนี้นะคะ flow ดีนะเงินเข้าดีนะคะ พอบอกว่าเงินเข้าดีคุณก็ต้องเก็บเงินให้ดีๆด้วยแล้วก็หาวิธีการในการลงทุนให้มันงอกเงยด้วยนะคะ ฝากไว้แค่นี้ไม่น่าห่วงนะคะการเงินของคุณชาวราศีมีนช่วง3เดือนนี้ ความรักนะมาดูความรักกันบ้างนะคุณได้ไพ่ Nine of Pentacles นะ The Fool แล้วก็ The Empress นะ Double The Empress เลยนะ ความรักเนี่ยต้องบอกถึงคุณคนโสดก่อนนะ คนโสดคุณเป็นพลังงานของคนที่ดูแลตัวเองได้ดีมากๆนะคะแล้วก็ บอกเลยว่าเลอค่า <laughs> เลอค่านะคะ อาจจะมีคนมารุมจีบรุมคุยกันอยากคุยกับคุณเยอะมากเลยในช่วง3เดือนนี้โดยเฉพาะเดือนมกรากับเดือนมีนาคมนะพลังงาน charming อะพลังงานเลอค่านะคะแต่ดูเหมือนว่าต้องแอบมีความรู้สึกว่าคนโสดคุณอาจจะยังไม่เลือกใครก็ได้เนาะ โดยเฉพาะช่วงมกรากุมภาคนโสดคุณอาจจะยังไม่เลือกใครหรือว่ามีใครเข้ามาแต่อาจจะยังไม่ได้แบบเตะตาต้องใจคุณขนาดนั้นหรืออาจจะยังไม่ได้ถูกใจคุณขนาดนั้นแต่เดือนมีนาคมคนโสดมีเกณฑ์ที่จะเจอคนที่ใช่จริงๆในเดือนมีนาคมเนาะแต่แนะนำว่าให้ใช้ระยะเวลาสักเล็กน้อยนะในการดูนะคะ หรือเขาอาจจะเข้ามาในช่วงของเดือนมกราคมก็ได้แล้วก็เหมือนมีคอมมิชเมนต์ในเดือนมีนาคมก็ได้นะคะอย่างเช่นตกลงปรงใจเป็นแฟนกันหรือว่าคบกันในช่วงเดือนมีนาคมแต่เข้ามาตั้งแต่เดือนมกราแล้วอะไรแบบนี้อันนี้ก็เป็นไปได้นะคะ แต่มีเกณฑ์ที่คุณจะเนื้อหอมมากๆเลยนะคนโสดนะตั้งแต่เดือนมกราคมหรือโดยเฉพาะมกรากับมีนาคมนะคะ ส่วนกุมภาคุณดูชิลนะคุณดูชิลนะคะ <laughs> อาจจะโฟกัสกับชีวิตท่องเที่ยวใช้ชีวิตของตัวเองไปไม่ได้โฟกัสกับในเรื่องของความรักหรือว่ายังไม่ได้จริงจังขนาดนั้นหมายถึง energy คุณ นะคะลองดูสำหรับคนโสดเนาะทีนี้คนมีความรักความสัมพันธ์นะ ต้องเห็นพลังงานของคนที่แบบดูแลตัวเองได้ดีนะคุณอาจจะอยู่ ห่างกันกับแฟนหรือเปล่านะแต่ว่ามีโอกาสได้ใช้เวลาร่วมกันนะในเดือนมีนาคมนะคะมีพลังงานของความอบอุ่นของความรักเกิดขึ้นในเดือนมีนาคมเนาะแต่เหมือนเดือนมกราคมกุมภาแอบรู้สึกว่าเอ้ยคุณอยู่ห่างกันหรือเปล่าหรือว่าคุณต้องเดินทางมาหากันไม่ค่อยได้เจอกันไหมแต่ว่าเป็นพลังงานของคนที่แบบดูแลตัวเองได้ดีอะทั้งสองฝ่ายนะคะดูแลตัวเองได้ดีแล้วก็ค่อนข้างเหมือนใช้ชีวิตในโหมดของตัวเองอะ แต่ว่าไม่ได้มีใครทำอะไรแบบนอกลู่นอกทางนะก็รักกันดีนั่นแหละแต่ว่ามีโอกาสได้มาใช้เวลาร่วมกันนะในเดือนมีนาคมนะเห็นประมาณนี้นะคะ ก็ไม่ได้มีสิ่งที่ต้องเตือนอะไรเป็นพิเศษเนาะทีนี้เรามาดูกันนะ ในส่วนของ2ใบนี้นะ codependency นะคะ codependency เนี่ยคืออาจจะเตือนในเรื่องของคนที่มีความรักความสัมพันธ์แล้วนะคะถ้าจุดจังหวะที่บางจังหวะที่อาจจะมีความรู้สึกแบบ ยึดติดกันและกันหรือว่าหึงหวงหรืออะไรแบบนี้ก็ได้นะระวังความหึงหวงหรือว่าความติดแฟนอะไรใดๆนะแต่เราแอบความรู้สึกหน้าไพ่เนี่ย3ใบเนี้ยไม่ได้รู้สึก ขนาดนั้นนะแต่อาจจะมีบางคู่นะไม่งั้นไพ่ใบนี้จะไม่ขึ้นมานะคะ codependency เนี่ยให้เตือนในเรื่องของความยึดติดในเรื่องของแฟนหรือว่าแบบอยู่ด้วยกันจนแบบไม่ได้ทำมาหากินอ่ะนึกออกไหมนะติดกันแบบติดงอมแงมติดแฟนอ่ะประมาณนี้นะดังนั้นมันอาจจะกลายเป็นความสัมพันธ์ที่ toxic ได้นะดังนั้นหาจุดที่พอเหมาะนะคะในเรื่องของความสัมพันธ์เนาะแล้วก็สำหรับคนโสดนะเขาแนะนำให้ calling in your soulmate นะคนโสดต้องเริ่มเรียกหานะคะ soulmate ของคุณได้แล้วนะคะชาวคนโสดเนาะถ้าคุณต้องการในวงเล็บถ้าคุณต้องการนะคะ <laughs> มีเกณฑ์ที่จะได้เจอนะคะโดยเฉพาะเดือนมีนาคมนะจะได้เจอคนที่ใช่จริงๆนะคะดังนั้นขออวยพรให้คนโสดได้เจอนะคุณต้อง calling in your soulmate ก่อนนะจ๊ะ ทีนี้2ใบสุดท้ายนะบอกอะไรนะฮะ ใบแรกใบนี้นะคะ หมายเลข41นะคะ ขอบอกใบนี้ก่อนนะหมายเลข71ไพ่เตือนในเรื่องของสุขภาพหน่อยนะ อย่างเดียวเลยคือไพ่คุณเนี่ยมาดีมากเลยทั้งหมดเลยแต่ว่าไพ่เตือนเรื่องของสุขภาพเลยนะถ้าใครที่รู้ตัวว่าทำงานหนักให้หาเวลาไปออกกำลังกายหรือว่าดูแลสุขภาพพักผ่อนให้เพียงพอกลับมาสู่เบสิกนะคะพักผ่อนให้เพียงพอรับประทานอาหารที่มีประโยชน์เนาะระมัดระวังนะคะการพักผ่อนน้อยหรือว่าทำอะไรที่หักโหมจนเกินไปนะในช่วง3เดือนนี้นะคะ อาจจะทำให้คุณเจ็บป่วยได้นะไพ่เตือนขึ้นมาประมาณนี้นะ แล้วก็อีกหนึ่งใบนะหมายเลข41นะเป็นไพ่ที่ดีมากๆใครบางคนกำลังจะได้เปิดกิจการใหม่นะคะ เริ่มต้นกิจการขยับขยายกิจการเนี่ยนะคะอันนี้คือคุณเป็นเจ้าของกิจการนะข้างหลังเป็นโรงงานของคุณแล้วก็เป็นลูกน้องคุณนะเลิศปะล่ะนี่ชาวราศีมีนนะคะบางคนกำลังจะได้เปิดกิจการโรงงานใหม่ขยับขยายนะก็ทำนะคะทำไปหรือว่ามีแผนการที่จะขยับขยายเริ่มต้นทำเลยนะถ้าใครอาจจะยึกยึกยักยักก่อนหน้านี้นะ ไพ่ใบนี้การันตี confirm ว่าเริ่มต้นทำได้เลยนะขยับขยายจะประสบความสำเร็จดีมากๆเลยนะแล้วก็คุณมีเกณฑ์จะมีความ มั่นคงในเรื่องของฐานะการเงินเนี่ยจากกิจการส่วนตัวของคุณด้วยนะคะ เนาะประมาณนี้นะคะนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของชาวลัคนาราศี มีนนะในช่วง3เดือนนี้นะคะเป็นกำลังใจให้นะถ้ามีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นก็มาเล่าให้แต้วฟังได้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ ประมาณนี้นะคะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามารับชมรับฟังนะแต้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะแล้วก็พบกันใหม่คลิปต่อไปนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ